ครับสวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับในช่อง Family Srithapthai นะครับผม วันนี้เรามาดู พลายทองคำนะครับ ช้างลุงเลนนะครับซื้อมาใหม่ ก็ดูดีนะครับ ผิวพรรณดีนะครับผม พลายทองคำ วันนี้ก็มาเห็นตัวจริงนะครับ ช้างเดินทางมาจาก จังหวัดเชียงรายนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ ที่หมู่บ้านช้างแล้วนะครับผม โดยมีลุงเลนเป็น เจ้าของคนใหม่นะครับ วันนี้จะไปรับน้องฟิล์ม ก็เลยแวะมา พาแม่แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนะครับมาชมความหล่อของ พลายทองคำกันนะครับผม งาออกบานดีนะครับ งาออกบาน สงสัยจะได้กลิ่น กลิ่นช้างด้วยกันนะครับผม อ่านี่คือพลายทองคำนะครับ ช้างใหม่ของลุงเลนนะครับผม ช้างใหม่ งาบาน ความสูงนี่ก็ ถ้าให้เดานะครับ สูงเท่าไหร่คุณแม่ ฮะ สองเมตรหกสิบบ่ คุณพ่อว่าไม่ถึงนะครับ น่าจะอยู่ประมาณสองเมตร ห้าสิบกว่าๆนี่แหละครับผม ห้าสิบห้า ห้าสิบหก อันนี้แค่กะนะครับผม ก็เกือบสองเมตรหกสิบนี่แหละครับ น่าจะประมาณนี้แหละ แต่งาออกบานสวยนะครับ งาออกบานสวย ช้างใหม่ซึ่งยังไม่ไม่เก่งนะครับผม ต้องต้องใช้เวลาในการฝึกฝน เป็นช้างหลังโกงก้านกล้วย ดูด้านดูด้านหน้าคิดว่าพ่อใหญ่ธงชัยเลยนะครับ เนาะ ช้างแต่ละเชือกไม่เหมือนกันนะครับผม บางเชือกนี่จะ หลังนี่จะเสมอเรียบนะครับคือไม่โกงก้านกล้วยแต่ว่าจะหัวเชิด งาก็ออกไม่เหมือนกันนะครับแต่ละเชือกบางเชือกก็งางอนบางเชือกก็งาบาน บางเชือกก็งาทิ่มดินไปเลยนะครับ บางเชือกก็งางาเข้ากันเร็วนะครับเอางวงออกแทบไม่ได้นะครับผม ช้างแต่ละเชือกไม่เหมือนกัน แต่ช้างก็ สมราคานะครับ ดูแล้วก็สมราคา ล้านสี่แสน เป็นช้างรุ่น พอดี ไม่ใหญ่ไม่เล็ก เราก็ ชมกันหลายๆมุมนะครับ นี่คือพลายทองคำนะครับผม เอาเอา ทำไมถึงหันมองอย่างนี้อ่ะ ฮะ <laughs> กลัวเหมือนกันนะครับพี่ใหญ่ ก็กลัวเหมือนกันนะครับผม ก็เป็นช้างที่ดูแล้วสบายตานะครับผม ช้างก็ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับพอดีนะครับ ผมชอบปากช้างเชือกนี้ครับผม ถ้าในใจของผมนะครับจะชอบปาก อย่างนี้นะครับทรงอย่างนี้แหละครับผม ช้างเชือกนี้ดูด้านข้างสวยนะครับตรงตรงโหนกนะครับโหนกลงมาที่โคนงวงอ่ะ ดูด้านข้างนี้จะจะรับกันดีนะครับรับกันกับงานะครับ ใบหูก็สมบูรณ์นะครับผม ไม่แหว่งเยอะนะครับ งาก็เปิดบานดีนะครับผม หลังก็โกงก้านกล้วย สวยงาม อาจจะไม่สูงมากใหญ่มากแต่ก็พอดีนะครับ สมราคาครับผม หนึ่งล้านสี่แสนนะครับ ถือว่าลุงเรนได้ช้างที่ สวยงามอีกเชือกนึงนะครับผม ดีครับดีมากเลยครับ อันนี้ให้ชมกันหลายๆมุมนะครับผม เดี๋ยวมาอยู่ที่บ้านเราในความเปลี่ยนแปลงเยอะเลยนะครับผม ดูเวลาอ้วนเต็มขึ้นไปนะครับ เนี่ยข้างหน้าผมชอบด้านหน้านะครับด้านข้าง ตรงโหนกลงมาที่โคนงวงนะครับจะรับนะครับถ้าถ่ายด้านข้างนี่ผมว่าสวย ฮะ งาออกบานดีนะครับ งาออกบาน ตาเป็นยังไงบ้าง ดูชัดๆแล้วก็ ก็ไม่ใหญ่มากแต่ก็ไม่เล็กมากนะครับผมพอดี สมส่วน เพราะว่าช้าง ถ้ามาอยู่ที่บ้านเราแล้วจะเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ รอดูครับผม รอชมกันไปยาวๆความอุดมสมบูรณ์ ขัดตัวขัดผิวไปแล้วนี่ก็ จะเปลี่ยนไปเยอะนะครับ ต้องต้องรอดูยาวๆนะครับผม ช่วงนี้ก็คงต้องฝึก ให้เก่งก่อนนะครับขึ้นลงเข้าออกให้ชินก่อน งาข้างซ้ายจะสูงกว่า ก็ดูดีครับช้างใหม่ของลุงเลนนะครับผม พาแม่แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อ เอฟ ซี พี่น้องๆนะครับมาดู มาชมช้างใหม่ ของลุงเลนนะครับซื้อมาใหม่นะครับในราคาหนึ่งล้านสี่แสน วันนี้ก็พามาชม พลายทองคำ นะครับผม มาใหม่นะครับเดินทางมาจากจังหวัดเชียงราย ต้องใช้เวลานะครับช้างใหม่ฝึกฝน ถ่ายข้างหน้านี่อำนาจมากนะครับผม ช้างงาบานนี่ดู ดูอำนาจมากนะครับ พลายทองคำนะครับนี่ มาใหม่นะครับผม ก็สวยนะครับหล่อครับ ก็หล่อมากๆเลยนะครับผม ขอให้ค้ำให้คุณนะครับ พลายทองคำมาอยู่กับลุงเลนขอให้ค้ำให้คุณ อขอเป็นกำลังใจให้ลุงเลนนะครับ ฝึกฝนพลายทองคำให้เก่งเร็วๆนะครับผม จะได้ออกงานได้เร็วๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนในช่องของเรานะครับผม เพื่อไม่ให้ท่านได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ ก็ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ Let's go.